Come on.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มาอยู่กับเกม Naraka กันอีกแล้วนะก็มีแพ็คใหม่นะคะแล้วก็มีตัวละครใหม่มาด้วยนะสำหรับตัวละค
ฟ้าดินนี้
รใหม่เนี่ยเราก็ปลดล็อก
Law is crucial for society and requires diligence.
ด้วย เป็นเอ่อฮีโร่นะคะเป็นฮีโร่เหรียญหรือฮีโร่ได้นะคะหรือว่าใช้ทองปลดล็อกก็ได้นะคะสำหรับตัวละครเนี่ยเดี๋ยวไว้เราค่อยมาทำคลิปแยกกันไปอีกทีนึงแล้วกันนะคะว่าต้องเล่นยังไงบ้างในคลิปนี้จะมาแบบเปิดกล่องอย่างเดียวเลยนะก็เป็นอันที่ทุกคนน่าจะรอมาเปิดกันนะคะ เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้างนะสำหรับกล่องนี้สำหรับกล่องนี้นะก็จะไม่เหมือนกับกล่องอื่นๆก็คือจะเปิดได้ทีละสี่ลูกนะคะสำหรับกล่องนี้นะก็การันตีนะคะร้อย หนึ่งร้อยชิ้นก็จะได้แดงหนึ่งชิ้นนะ สามารถ recurrent ได้นะ ก็คือจะทบไปเรื่อยๆนะทุกคน อันนี้ถ้าเราเปิดได้แดงหนึ่งชิ้นแล้วนะคะ อีก อีกร้อยชิ้นต่อไปเนี่ยก็ยังมีโอกาสได้แดงอยู่เนาะแล้วก็ตรงนี้นะคะ โบนัส Star Collection เนี่ยก็จะเป็นชุดน้ำแข็งนะ มีทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ ชิ้นเท่านั้นตอนนี้นะคะ หมดไปแล้วนะ เออ สี่สิบกว่าเปอร์ สามสิบ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ เหลืออยู่แค่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ สำหรับใครที่อยากได้ก็ต้องรีบมาเปิดกันนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีชุดของไวเปอร์หนิงนะคะ เอ่อ ทั้งหมด สองพัน ชิ้น อันนี้ก็ยังเหลืออยู่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะเดี๋ยวมาดูของในกล่องกันก่อนละกันนะ ก็จะมีเป็น เป็น เอ่อ skin อาวุธนะคะ สำหรับอันนี้อาวุธใหม่นะคะ เฮงซอสเนาะ ก็เป็น skin ที่แบบดูแบบแพงมากนะ เป็น skin แดงด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้ชุด เอ่อ ชุดแดงนะคะ ของตัวใหม่นะคะ อันนี้ชุดใส่ปะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ นี่เทโมส skin เทสซานะ อันนี้ของเทสซานี่อยากได้อันนี้ น่าจะเป็น เอ่อ เงาคู่นะ ถ้าจำไม่ผิด ใช่ไหม เงาคู่หรือว่าดูเบก น่าจะเงานะ อันนี้เป็นกระบองนะคะ อุ้ย เขาทำสีออกมาสวยเนาะ มีความแบบเล่นสีเล่นลายมากขึ้นเนาะคร่าวๆนะคะ ก็ประมาณนี้ กลิ่นม่วงน่าจะไม่มีอะไร มาดูก่อน อันนี้ชุดตัวใหม่นะคะ เวลาที่เราอันติเนี่ย ชุดมันจะแบบเปลือยออกมานิดนึงนะคะ แต่ถ้าเราไม่ได้อันติอยู่ มันก็จะเป็นชุดแบบปิดแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ชุดของจัสซิน่าโฮมีความแบบเวอร์วังมาก เป็นชุดน้ำแข็งนะ เป็น Star Collection นะคะ ค่อนข้างแบบแรมากเลยนะ ทางเซิร์ฟก็จะมีแค่ สองร้อยห้าสิบ ชิ้นเท่านั้น คือแบบอารมณ์แบบเอลซ่าเวอร์ชันแบบอัปเกรดขึ้นมาอีก คือเรามีชุดนี้อยู่แล้วนะคะ เป็นชุดเอลซ่าเนาะ เออ แล้วก็อันนี้ อยู่ที่ดวงล้วนๆนะคะ อันนี้ค่อนข้างได้ยากมากจริงๆนะ สำหรับเราที่เปิดมาแล้วนะ สำหรับเซตพวก Star Collection เนี่ยแทบ
You'd be lucky to kneel at my
จะแบบไม่ได้อะไรมาเลย โอเคทุกคนก็พูดไปหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่านะว่าเราจะได้อะไรบ้างนะคะ จะได้แดงตอนที่เปิดไปแล้วกี่กล่องนะคะ มาทายกันไหม <laughs> จริงๆก็อยากให้ตัวเองได้แบบไวๆเหมือนกันนะ แต่ก็โอเคมันก็ยากแหละ ถ้าถ้าเราแบบเลือกประตูนะ มันก็จะเปิดเป็นลูกเดียวนะ ถ้าเรากดอันนี้มันก็จะเป็นทีเดียวสี่ลูก มาแล้วประตูปริศนาหรือเปล่า อ๋อม่วง ม่วงหมด โอ้ my god เห็นแววละ เดี๋ยวเรามาเติมแพ็กกัน บัตรลดของอันนี้น่าจะไม่มี งั้นเรามาเปิดกันต่อเลยแล้วกันนะทุกคน ยังไง ทองบ้าง ทอง ต้องทองแล้วปะ อุ้ย เลยแดงแบนเดียวเองอะ ได้ชุดเทซ่ามาแล้ว ไปกันต่อนะ แดงมันเกือบเกือบมาแล้วนะ อุ้ย โอ้ม่วง โอ้ม่วง ม่วงหมดเลยอ่ะ มันอีกนิดเดียวเองนะ โอ้โห โอ้ มันแบบเฉียดเกินอะ แย่ละ หรือว่าต้องเปิดทีละลูกไหม หมดความหวัง อ๋อสามหมด อะไรกันเนี่ย ยากจัง การันตีอีกแล้วเหรอ จะไม่มีดวงบ้างเลยหรือไง ดูดิ เลยทองไปอีก เอ้เราก็คงต้องไปกันต่อสินะ ตอนนี้ก็เปิดกันไปแล้ว ยี่สิบสี่ กล่องนะ แค่นี้มันเหมือนช้าเนาะ เพราะว่าแบบมันเปิดได้ทีละแค่สี่ลูกเท่านั้นนะทุกคน นี่แดงแดงโอ้ทอง ชุดซ้ำอีกเหรอ เอาดี ท้อเหลือเกิน อ๋อเลยไปอีก ไปแล้วเนี่ยวัง อ๋อ ม่วง ม่วงแบบไม่มีอะไรกัน แดง อุ้ยทอง ได้เป็นท่าโพส ทองอุ้ยได้ทอง คืออะไร accessory นะ เปิดไปสี่สิบเอ็ดแล้วอะ ม่วงล้วน จบเลยวะ ไม่นะ เออมันได้ม่วงแบบม่วงล้วนบ่อยมากอะเอาจริงทองก็ยังแทบแบบไม่ได้เลย อืมชุด ชุดทรายวะเมื่อกี้ หมดแล้วเหรอไวจัง โอ้ย ไหนดูซิ ได้ของทองมาหลายชิ้นอยู่แล้วนะ เองน่าจะขาดชุดไซแล้วก็อันนี้ อาวุธ ม่วงโรนอีกแล้วจ้า เปิดไปหกสิบห้าแล้ว แดงไหม อุ๊ย โอ้เลย คืออะไรวะ แม่งเลยโคตรบ่อย อืม อุ้ย อ๋อม่วงล้วนอีกแล้ว เลยอีกแล้ว เหลือสิบเจ็ดแล้วอะ ไวมาก โอ้เลยแดงไปอันเดียว สิบห้าอัน ม่วงล้วน ก็คือแบบ การันตีเท่านั้น การันตีเท่านั้นรอคุณอยู่นะ อุ้ยทองสองชิ้น สามหมดปะเนี่ยโอ้สามหมด เฮ้เหลือเท่าไหร่ละ จะครบร้อยละ เดี๋ยวจะมาเปิดทีละลูกละ อันนี้ก็ม่วงล้วนอีก โอเค อีกสามลูกนะ เปิดทีละลูกละ จะได้เป็นอะไร ทุกคนคิดว่าเราจะได้อะไร เป็น เอ่อ ดาบหรือว่าเป็น ชุดดี แดงไหม อ๋อม่วง เอายันลูกสุดท้ายนะ โอเค อันนี้แหละ แดงแน่ๆเอาประตูไหนดีทุกคนประตูผู้หญิงไหม หรือว่าซ้าย ขวาล้าน โอเค จะได้เป็นอะไร ได้เป็นชุดไหม โอ้ย ได้เป็น กิลดาบนะ จริงอยากได้ชุดมากกว่า อันนี้เลือกของได้ ว่าอยากได้เป็นเอ่อ อะไรนะ เดี๋ยวค่อยเลือกแล้วกันนะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันต่อ อยากได้ชุดน้ำแข็งเหมือนกันนะทุกคน แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่า โอ้โห แบบ โอ้โห ซ้ำอะไรขนาดนั้นนะ ซ้ำแบบเวอร์มาก โอ้โห ม่วงแบบ ม่วงร้อน อุ้ยอุ้ยเอ้า เอ้าคือกดข้ามเราได้เฉย คืออะไรอ่ะ เมื่อกี้แบบกดข้ามไปเลยไง คิดว่าจะไม่ได้แล้วอะ โอ้ย ได้ชุดไวเปอร์นะ Star Collection มาเฉยเลย ได้รับมาหนึ่งชิ้นแล้วนะ ไหนดูสิ
如果这里也有魂兽，我定会守护。
กดข้ามปุ๊บได้มาเฉย เราต้องใช้สูตรนี้หรือเปล่า นี่ มันรีสไตล์ได้นะ ใช้ไหม เดี๋ยวลองรีให้ดู ก็ถ้าเป็น ดาวน้อยๆก็จะยังแบบ ไม่ค่อยสวยเอ้ยนี่ไงเป็นสีม่วงเหรอ อยากได้สีชมพูอ่ะ เป็นไปได้ไหมอ๋อเป็นไปไม่ได้ ดีไปอีก อ๋อ ใหม่หมดเพราะวันนี้แหละ อ่าเป็นสีม่วงไปก่อนละกันนะ
Revenge.
นี่ชุดสตาร์ นี่เราไปกันต่อมีกำลังใจและ Star Collection ว่าเป็นของเราวันนี้แหละเหลือห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ แต่ว่ามีคนเปิดมาไปพร้อมกับเราเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ตอนแรกมันหกสิบกว่าปะ โอเค มากันต่อนะทุกคน เราจะเปิดอีกนั่นแหละเจ็ดสิบหกกล่องแล้วก็คือ ถ้าเราดวงดีเราก็จะได้ Star Collection นะแต่ถ้าไม่ก็เป็นชุดของตัวใหม่ไป ตามนี้ มาลุ้นกัน จริงลุ้นไม่ค่อยขึ้นเลยนะนี่ก็อยากได้แบบแดงเลยบ้างเหมือนกันนะ แดงแดงไม่เลยอีกแล้ว เลยตลอด ลอง skip บ้างไหมโอ้ย skip ได้ชุดใหม่เฉยเราต้อง อ่าน่าเป็นทรงผมล้านนะ skip อีก อาจจะดวงเราอาจจะต้อง skip อ๋อ skip ไม่ skip ก็ไม่ช่วย แดง ทอง อืม เป็นทรงผมที่เราเลือกไว้ เกลือวันนี้ไม่มีแล้ว เกลือมาตลอด เหนื่อยจะรุนแล้วว่ะจริงว่ะ สคริปต์เลยก็ยังได้ ดูดิ มันซ้ำหมดแล้วอ่ะ มองล้วน เป็นกล่องที่ดูสิ้นหวังมากเพราะว่า มันต้องเปิดทีละสี่มันก็ยิ่งแบบเจ็บไปเรื่อยๆอะ อ๋อ อุ้ยเฮ้ย เฮ้ยได้ได้ไงอ่ะ จริงปะเนี่ยมันยังไม่ได้ของแดงเลยนี่ ทำไมมันได้ Star Collection อ่ะ เฮ้ย ทุกคนเราไม่เกลือแล้วน้ำตาจะไหล ทำไมมันได้เป็น Star Collection มาเลยอ่ะ คืออะไรมันมีโอกาสสุ่มเหรอโดยที่ยังไม่ได้ของแดงนะเหรอ อุ้ยขออนุญาตแคล เอาว่ะ PairPink ไม่เกลือนะทุกคน อุ้ย ดีใจอ่ะ อันนี้แบบ นี่แล้วมันยังได้ยังไม่ได้มันยังไม่ได้ของแดงเลยอีกยี่สิบสี่อันคือนี้มันมีโอกาสออกอยู่แล้วเหรอ แบบเปิดไปเรื่อยๆก็มีโอกาสออกเลยใช่ปะ อันนี้เพิ่งรู้นะเนี่ยนี่นุกนึกมาตลอดว่าแบบเออต้องได้ของแดงถึงจะแบบ ถึงจะได้นะเนี่ย เปิดเปิดไปได้มาเฉยเลย เอาอย่างเงี้ยก็ยังมีโอกาสได้ของแดงอีก โอเคเปิดต่อ ให้ครบไปแล้วกันนะคุ้มแล้วอันนี้ ไลน์ skip skip อีกสิบหกกล่อง skip เลย skip เราไปเอากล่องให้ร้อย <laughs> นี่แปด คิดว่าไงเฮลจะออกไหมไม่อะ ไปออกกล่องที่ร้อยอยู่ดี สีทอง อ่าได้เป็น accessory ป่ะเป็นหัวนะ สี่อันสุดท้ายมานี่ก็การันตีแน่นอนเป็นชุด ชุดตัวใหม่ นี่ ตามที่คิดไว้เอ้ยแต่ว่า คุ้มแล้วนะเราได้ครบหมดเลยสำหรับแพ็คนี้นะทุกคน Star Collection สองชิ้นนะ นี่แล้วก็ โอเคอันนี้เลือกได้อันนี้มันทรงผมของอะไรอะยูชานะ ถ้าเราเปิดต่อมันจะได้ปะมันต้องเปิดสี่ชิ้นปะเปิดไปสี่อะ อ่ะเปิดสี่แล้วกัน จะเอา สกิน ดาบ เอ้าไม่ได้เหรอ โอ้ ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะจริงๆมันมีแรก แลกใหม่ ได้หนึ่งอัน โอ้โห เดี๋ยวเกลือจังอะงั้นเดี๋ยวไว้ค่อยเปิดแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวมันยังมีได้กล่องมาอีก โอเคทุกคน
我的名字
ไม่อยากจะอวด
也将。
Golden Keeper Shy.
มาดูสิ ชุดแดง นี่ เราลองรีสไตล์ไหม จะลองรีสไตล์สักนิดหนึ่งนะว่าจะได้สีเป็นประมาณไหนนี่ โอ้โห สีไม่สวยเลย เฮ้ยสีขาว เฮ้ย นี่สี สีนั่นแหละ เอลซ่าสุดๆอ๋อแต่มันมีข้างหลังอีกนะคือมันต้องแบบจริงๆมันต้องเปิดไปให้ครบอะร้อยสิบหกอันแล้วก็ไปไปรีสไตล์อันอื่นๆอีก ทรงผมมันมีที่เข้ากันไหม ไม่แน่ใจว่าเขาใช้ทรงไหน ในตัวอย่างมันใช้ทรงไหนไม่แน่ใจ จำไม่ได้ ไม่เป็นไร
You'd be lucky to kneel at my
นี่ แล้วก็อันนี้ เท่สุดๆ อันนี้มันเลือกอ๋อเลือกสีผม
Law is crucial.
โอเคทุกคนก็
And end
ถือว่า
you're in the
ดวงดีอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าทั้งเซิร์ฟจะมีชุดนี้แค่สองร้อยห้าสิบคนเท่านั้นนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามีดาบอันนี้ด้วย เมื่อกี้ยังไม่ได้ใส่ใช่ไหมดาบใหม่ มาดูซิ อืม เท่สุดๆ โอเคก็เดี๋ยว ไว้เจอกันใหม่กล่องหน้านะ ก็กลับมาเหมือนเดิมนะ ยังคง <laughs> ยังคงกลับมาเปิดเรื่อยๆนะ เป็นอะไรที่ชอบมากนะ คอนเทนต์นี้ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ชอบคลิปเปิดกล่องก็อย่าลืม คอมเมนต์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจกันต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ค่ะ